สวัสดีค่ะครูศิริ SIPASEUTH นะคะ วันนี้ ตอนเช้า วันอังคารนี้วันอังคารที่ วันนี้ หิมะขาวโพลนเลย หิมะตกขาวโพลนหมดเลย นี่เป็น ที่เบอร์ลินนะคะ หิมะตก นี่วันอังคารนะคะ วันที่28นะคะ หิมะตกขาวโพลนเลย ที่เบอร์ลิน วันนี้ หิมะตกแล้วนะคะเป็นนี้เป็นเวลา6 โมงกว่า 18 นาฬิกา หิมะตกแล้วนะคะ ที่เบอร์ลิน อันนี้เป็นวัดที่ธรรมกายเบอร์ลินนะคะหิมะตกนะคะที่เบอร์ลินนะคะ นี่เป็นหลังวัดนะคะ นี่บรรยากาศหลังวัดนะคะหน้าหนาวของเยอรมันของเบอร์ลินนะคะ หนาวมาก นี่บรรยากาศวัดหลังวัดนะคะ อันนั้นข้างบนข้างหน้าที่เห็นก็เป็น หิมะนะคะขาวโพลนเลย นี่เขียวขาวเห็นบนหลังคาก็หิมะนะคะตรงพื้นดินก็หิมะนะคะ อันนี้ หิมะประมาณติดลบ6-7 องศานะคะ ที่เบอร์ลิน นี่อากาศหนาวหนาวเย็นมากช่วงหน้าหนาวของเบอร์ลินนะคะ ที่เห็นขาวๆคือหิมะนะคะ อันนี้ หนาวหนาวมือมาก อันนี้เป็นหิมะนะคะใครไม่เห็นหิมะอยู่นะคะหิมะของที่เบอร์ลิน นี่หิมะนะคะ จับแล้วเป็นคล้ายๆเป็นฟอง เย็นๆหนาวมาก นี่อันนี้เป็นหิมะที่เยอรมันนะคะที่เบอร์ลิน จะเป็นฝอยๆนะคะตกมาจากข้างบน เขียนมาก โอ้ยเย็นมาก ใครยังไม่เคยเห็นหิมะเยอรมันนะคะ ประมาณนี้ ผาหิมะที่ เบอร์ลินนะคะ จะพาไปดูบรรยากาศ ช่วงหน้าหนาวตาม ที่ปลูกนาปลูกข้าวโพดเลยเนี่ยนะคะข้างบนฝั่งโน้นเป็นนาปลูกข้าวโพดก็เป็นหิมะหมดเลยนะคะ ว้ายหนาวมากอากาศเย็นมาก อันนี้เป็นบรรยากาศหลังวัดนะคะ ข้างหน้าที่เราเห็นก็เป็น ที่ปลูกข้าวโพดนะคะส่วน ฟาร์มคล้ายๆฟาร์มปลูกข้าวโพดของประเทศเยอรมันฝั่งนู้นนะคะฝั่งตรงข้ามเลย หิมะตกขาวโพลนเลยนะคะ หนาวมาก เย็นมือมาก บรรยากาศวัดหลังวัดนะคะ